แนะนำบทอัลยาสียะบทอัลยาสียะเป็นบทมักกิยะมี37มองค์กาศซึ่งประมวลไว้ด้วยเรื่องต่างๆเกี่ยวกับหลักการอิสลามในวงกว้างคือการศรัทธาต่อลอและความเป็นเอกภาพของพระองค์การศรัทธาต่ออัลกุรอานและการเป็นนบีของมุฮัมมัดการศรัทธาต่อวันอาคิรอ การฟื้นคืนชีพและการตอบแทนเกือบจะก,กล่าวได้ว่าจุดสำคัญของบทคือการแสดงออกซึ่งหลักฐานและข้อพิสูจน์ให้เป็นที่ประจักษ์ถึงความเป็นเอกภาพของพระเจ้าแห่งสากลลูโลกบทนี้ได้เริ่มด้วยการกล่าวถึงอัลกุรอานและแหล่งที่มาของอัลกุรอานคืออัลลอฮ์ผู้ทรงอำนาจในอานณาจ,จักรของพระองค์ผู้ทรงปรีชาญาณในการสร้างของพระองค์ ซึ่งทรงประธานคำมพีอันทรงเกียรติของพระองค์มาเพื่อเป็นความเมตตาแก่ปวงเบาและเพื่อเป็นดวงประทีปเป็นไฟส่องทางแห่งความสันติสุขและความดีแก่มนุษยชาติบทนี้ได้กล่าวถึงสัญญาณทั้งหลายแห่งจัก,กรวาลซึ่งเรียงรายอยู่ในโลกอันกว้างใหญ่นี้เช่นในบรรดาชั้นฟ้าสวยงามก็มีสัญญาณในแผ่นดินอันกว้างใหญ่ก็มีสัญญาณ ในการสร้างมนุษย์และปศสุสัตว์และสิ่งถูกสร้างทั้งหลายก็มีสัญญาณในการสับเปลี่ยนเวลากลางคืนและกลางวันก็มีสัญญาณในการให้ลมพัดและมีฝนตกลงมาก็มีสัญญาณทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์เดชานุภาพของพระองค์และความเป็นเอกภาพของพระองค์แล้วบทได้กล่าวถึงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลกุรอาน ซึ่งพวกเขาได้ฟังองค์การต่างๆของพระองค์ก็ไม่ได้เพิ่มอันใดให้แก่พวกเขานอกจากการยิ่งยะโสและฝ่าฝืบทนี้ได้กล่าวถึงความโปรดปรานอันมหาศาลของอัลลอฮ์ต่อปวงบ่าวของพระองค์เพื่อที่จะให้พวกเขาขอบคุณต่อพระองค์และใคร่ครวญถึงบุญคุณของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงประทานให้แก่พวกเขาทั้งๆท,ที่พวกเขารู้ดีว่า อัล่องค์เดียวเท่านั้นคือที่มาแห่งความโปรดปรานทั้งหลายนี้ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นทั้งในที่แจ้งและที่ลับและไม่มีผู้สร้างและผู้ประทานปัจใจอย,ย่างชีพอื่นใดนอกจากอัล่บทนี้ได้กล่าวถึงการที่อัลล่ทรงยกย่องให้เกียรติแก่วงวานอิสราเอนอย,ย่างมากมายแต่พวกเขาได้ตอบรับความโปรดปรานและความดีต่างๆของพระองค์ด้วยการดื้อรั้นและฝ่าฝืน บทนี้ได้กล่าวถึงท่าทีของบรรดาผู้ฝ่าฝืนเหล่านั้นที่มีต่อการเรียกร้องเชิญชวนของบรรดารอซูลบทนี้ได้จบลงด้วยการกล่าวถึงการตอบแทนอย่างยุติธรรมในวันแห่งการตอบแทนโดยแบ่งมนุษย์ออกเป็นสองจำพวกพวกที่หนึ่งอยู่ในสวนสวรรค์อีกพวกหนึ่งอยู่ในนรกยานนักบทอัลยาเซียถูกขนานนามเช่นนี้ เนื่องจากความหวาดกลัวที่มนุษย์จะพบกับมันในวันแห่งการชำระบัญชีโดยสิ่งที่อลเรงสร้างมาจะอยู่ในสภาพคุกเข่าอันเนื่องมาจากความกลัวเพื่อรอคอยการชำระบัญชีมนุษย์จะงุนงงเนื่องจากความหวาดกลัวโดยไม่คาดคิดมาก่อนเลยเป็นความจริงทีเดียวมันเป็นวันที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแน่นอนจนกระทั่งเด็กๆจะกลายเป็นคนแก่ เพราะการเปลี่ยนแปลงสีของผมบนศีรษะของพวกเขานั่นเองด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอฮามีม คำพีนี้ได้ถูกประทานลงมาจากอัลลอฮ์ผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาติแท้จริงในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นแน่นอนย่อมมีสัญญาณอันหลากหลายสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาล และในการบังเกิดพวกเจ้าและสิ่งที่พระองค์ทรงให้สัตว์แต่และชนิดแพร่สะพัดออกไปนั้นย่อมเป็นสัญญาณอันหลากหลายสำหรับกลุ่มชนผู้เชื่อมันละ และการสับเปลี่ยนของกลางคืนและกลางวันและสิ่งที่ลอทรงหลังลงมาจากฟากฟ้าเพื่อเป็นปัจจัยอย่างชีพนั้นพระองค์ทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาโดยน้ำฝนหลังจากการแห้งแล้งของมันและการเปลี่ยนทิศทางเดินของลมย่อมเป็นสัญญาณอันหลากหลายสำหรับกลุ่มชนผู้ใช้สติปัญญา Oh ak, นั่นคือสัญญาณต่างๆของอัลลอฮ์ซึ่งเราได้สาธยายมันแก่เจ้าด้วยความจริงดังนั้นด้วยคำบอกเล่าอันใดเล่าหลังจากอัลลอฮ์และสัญญาณต่างๆของพรุงที่พวกเขาจะศรัทธาก,กัน ความหายนะจงประสบแก่ทุกคนที่โกหกชอบทำบาปกลได้ฟังบรรดาองค์การของอัลลอฮ์ได้ถูกสาธยายแก่เขา แล้วเขาก็ดื้อรันยะโสโอหังประหนึ่งว่าเขาไม่เคยฟังบรรดาองค์การนี้มาก่อนเลยดังนั้นจงแจ้งข่าวแก่เขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวดและเมื่อเขาได้ทราบสิ่งใดจากบรรดาองค์การของเรา เขาก็ถือเอาบรรดาองค์การนั้นๆเป็นการล้อเลียนชนเหล่านี้สำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษอันอัปยศไม่วราร้ายจันงนั่นวะลาญนีอันหุมมาคัสบูชัยอูวะลาเมตทัคดูวะลาเมตทัคดูมินดูนิลลาฮิเอุลิยาวะลาหุมอาดาบอูนอาดีม เบื้องหลังของพวกเขาคือนรกยานนัและสิ่งที่พวกเขาขนขวายไว้จะไม่อำนวยประโยชน์อันใดแก่พวกเขาได้และสิ่งที่พวกเขาคือยึดถือเอาเป็นผู้คุ้มครองอื่นจากอัลลอฮ์ก็จะไม่อำนวยประโยชน์อันใดเช่นกันและสำหรับพวกเขาจะรับการลงโทษอย่างใหญ่หลวง َالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ عَذَابٌ لَهُمْ أَدِيمٍ مِرْجِجِزِنْ رَبِّهِمْ น,นี่คือทางนำที่ถูกต้องส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธต่อบรรดาองค์การแห่งพระผู้อภิบาลของพวกเขาสำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษอย่างรุนแรงเจ็บปวด อลล a l คือผู้ทรงทำให้ทะเลเป็นประโยชน์สำหรับพวกเจ้าเพื่อให้เรือเดินสมุทรแล่นไปตามน้านน้ำโดยพระบัญชาของพระองค์และเพื่อพวกเจ้าจะได้แสวงหาความโปรดปรานของพระองค์ และเพื่อพวกเจ้าจะได้ขอบคุณและพระองค์ทรงทำให้สิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินเป็นประโยชน์แก่พวกเจ้าโดยทั้งหมดนี้มาจากพระองค์ แท้จริงในการนั้นย่อมเป็นสัญญาณสำหรับกลุ่มชนผู้ใคไล้ขวด ا ا จงกล่าวเถิดแกบ่บรรดาผู้ศรัทธาให้พวกเขาอภัยแกบ่บรรดาผู้ที่ไม่หวังในวันทั้งหลายของอลัลลอฮ์เพื่อพระองค์จะทรงตอบแทนแก่กลุ่มชน าาาามที่พววววกเเอไได้ขขไ้ขขขนยผูดด้ใดกระทำความดีก็จะได้แก่ตัวของเขาเองและผูดด้ใดกระทํำความชั่วก็จะตกหนักแก่ตัวของเขาเองและพวกเจ้าก็จะกลับไปยังพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า

واتيناهم بينات من الامر فما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ان ربك يقضي بينهم يوم القيامه فيما كانوا فيه يختلفون แล้วเราได้ประทานหลักฐานนั้นชัดแจ้งแก่พวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาไม่ได้ขัดแย้งกันเว้นแต่หลังจากได้มีความรู้มายังพวกเขาแล้วอันเนื่องจากความอิจฉาริษยาระหว่างพวกเขากันเองแท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้าจะทรงตัดสินระหว่างพวกเขาในวันเกียรมะในสิ่งที่พวกเขาได้ขัดแย้งกัน ت ت แลเราได้ตั้งเจ้าให้อยู่ในแนวทางหนึ่งในเรื่องของศาสนาดังนั้นเจ้าจงปฏิบัติตามแนวทางนั้นและอย่าได้ปฏิบัติตามอารมณ์ฝ่ายต่ำของผู้ไม่รู้ทั้งหลายอินนุมล แถ้าจริงพวกเขาไม่อาจจะช่วยให้พวกเจ้าพ้นจากอัลลอฮ์แต่อย่างใดและแท้จริงพวกอาธรรมนั้นต่างก็เป็นมิตรซึ่งกันและกันแต่อัลลอฮ์นั้นทรงเป็นผู้คุ้มครองบรรดาผู้ยาเกร

มยหรือบรรดาผู้กระทำความชั่วคิดหรือว่าเราจะทำให้พวกเขาเป็นเช่นบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายให้เท่าเทียมกันทั้งในเวลามีชีวิตของพวกเขาและเวลาตายของพวกเขาสิ่งที่พวกเขาตัดสินนั้นมันช่างชั่วช้าแท้แท แล้วลราทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินด้วยความเที่ยงธรรมและเพื่อทุกๆชีวิตจะรับการตอบแทนตามที่ได้ขวนขวายเอาไว้โดยพวกเขาจะไม่ถูกอาธรรมแต่อย่างใด "أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون". และเราจะทรงให้เขาหลงทางด้วยความครอบรู้และทรงผนึกการฟังของเขาและหัวใจของเขาและทรงทําให้มีสิ่งบดบังดวงตาของเขาดังนั้นผู้ใดเล่าจะชี้แนะแก่พวกเขาหลังจากอลัลลอฮ์พวกเจ้าไม่ได้ใคร่ครวญกันดอกหรือ าละมบเขากล่าวว่าไม่มีชีวิตอื่นใดนอกจากการมีชีวิตของเราในโลกนี้เราจะตายและเราจะมีชีวิตอยู่และไม่มีสิ่งใดจะมาทำลายเราได้นอกจากการเวลาเท่านั้นสำหรับพวกเขาไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นดอกนอกจากการคาดการณ์เอาเท่านั้น ออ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 ุุุบบบมมมมมกกกกิิิลลซดีนและเมื่อองค์การต่างๆอันชัดแจ้งของเราถูกอ่านแก่พวกเขาข้อขัดแย้งของพวกเขาก็ไม่มีอะไร นอกจากพวกเขาจะกล่าวว่าจงนำบนรรพบุรุษของเราให้คืนชีพกลับมาหากพวกเจ้าเป็นผู้พูดจริง ي ي ي م م จงกล่าวเถิดมูฮัมมัด ว่าอัลลอฮ์ทรงให้พวกเจ้ามีชีวิตและทรงให้พวกเจ้าตายและพระองค์จะทรงรวบรวมพวกเจ้าในวันกิยามะอย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยแต่มนุษย์ส่วนมากไม่รู้และอำนาจแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นเป็นของอัลลอฮ์ วันอวสานจะเกิดขึ้นในวันนั้นบรรดาผู้กล่าวเท็จจะขาดทุนอย่างย่อยยับและเจ้าจะเห็นกลุ่มชนทุกชาติอยู่ในสภาพคุกเขา ทุกชนชาติจะถูกเรียกมาตามบันทึกของตนวันนี้พวกเจ้าจะได้รับการตอบแทนตามที่พวกเจ้าได้เคยกระทําไว้ ن ن นี่คือบันทึกของเราจะพูดถึงเรื่องของพวกเจ้าด้วยความจริง แท้จริงเราได้ให้บันทึกตามที่เจ้าได้กระทําไว้ดังนั้นบรรดาผู้ศรัทธาและกระทําความดีพระผู้อภิบาลของพวกเขาจะทรงให้พวกเขาเข้าอยู่ในความเมตตาของพระองค์นั่นคือความสำเร็จอันชัดแจ้ง และส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาองค์การต่างๆของข้ามีได้ถูกอ่านแก่พวกเจ้าดอกแต่พวกเจ้ายะโสโอหัง وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين สัญญาของอล้อน,นั้นเป็นความจริงแล้ววันอวสานนั้นไม่มีข้อสงสัยใดๆในเรื่องนั้นพวกเจ้าก็จะกล่าวว่าเราไม่รู้ว่าวันอวสานคืออะไรเราคิดว่ามันไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเป็นการคาดคะเนเท่านั้นและเราไม่ได้เชื่อในเรื่องนี้ และความชั่วที่พวกเขาได้กระทำเอาไว้จะเป็นที่ประจักษ์แก่พวกเขาและสิ่งที่พวกเขาเคยเย้ยหยันไว้นั้นก็ห้อมล้อมพวกเขาเอาไว้และจะมีเสียงกล่าวขึ้นว่า วันนี้จะลืมพวกเจ้าเช่นที่พวกเจ้าได้ลืมการพบในวันนี้ของพวกเจ้าและนรกคือที่พำนักของพวกเจ้าและสำหรับพวกเจ้าจะไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆ เ่นนั้นแหละเพราะพวกเจ้าได้ยึดเอาองค์การต่างๆขอรอบเป็นที่ล้อเล่นและชีวิตในโลกนี้ได้หลอกลวงพวกเจ้าดังนั้นวันนี้พวกเขาจะไม่ถูกนำออกจากนรกและพวกเขาจะไม่ถูกขอร้องให้กลับไปแก้ตัวใหม่อีกฮฮัลลลิิิาาามมดรบบสสว บบบบฉะนั้นการสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮ์พระผู้อภิบาลแห่งบรรดาชั้นฟ้าและพระผู้อภิบาลแห่งแผ่นดินพระผู้อภิบาลแห่งสากโลโลก และความยิ่งใหญ่ในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์เท่านั้นและพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปริชาญ